เอากล้องดำ
นี่บอก
แล้ว
กล้องดำกล้องดำเอาขากล้อง
ย่าง
ได้เวลาป้ากินแล้ว
ใส่มาหน่อยขากล้องใส่มันก่อน ออกง่ายๆ
สั่งไอติมเออ
ปลาย่างโรยเกลือ
เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น ไป
กินกับข้าวเหนียวร้อน
ถ่าช่วยอยู่หลังมือถ่าช่วยก่อน ไปกัน
มีใครซื้ออีกไหม
นี่ปักแสงอย่างกี่ได้เลยเด้อง่ายไหมเด้อ ล้างมือก่อน ตอนนี้ตาลายแล้ว
เราดูเรื่องมันก่อน
ปู่สมุตาลายมันกินข้าวไปบักขามเลยไอ้ปู่ค่ะ
ๆอันนี้เขาเรียกปลาอะอะไรนะ
เออเขาเรียกปลาสุกแล้ว
ปลาสุกแล้วอ่า
น้องเธอบอกแล้วอันนี้คือปลาสุกแล้ว ตอนนั้นเสือถามว่าปลาอะไรนี่คือปลาสุกแล้ว
อืม ได้กลิ่นหอมอยู่นะ
เลิศมาก ถ้ามาตาขาวเลยสุก แต่แกว่ามันขาวมาเตย
ปลาเนี้ยมันสุกไว
มาเตยแล้วว่ามันสุกไงน่ะ
เอามีรสเดียว
เอ้า
สุกกว่าเตย
มันสุกอยู่บ่
เอาวานิลากับกะทิ
เอาอัน
แม่ยังบาดนี่
อ้าวมีไอติมนำ
ปีกปลาห้วยเกลือก็ไปตีมบาดมัน
อืม
อาหารรสเลิศประเทศใดปะ
อืม กะทิอร่อย
อืมที่อร่อย
ของไผ่ทองใช่ไหม
เปิดเต็มเขาแล้วจะกินไอติมบาดนี่
อืม ไข่ทอง
ของหวานของข้าวเป็นเป็ดเลยเฮ้ย
นี่นะฮะ
มันข้าวปลา
พ่อค้าไอศกรีมก็มาบริการถึงในสวนปาล์ม
เมื่อเตอว่าปลาสุกแล้วก็ไม่ห้อยใหม่อยู่
ในห้วยลึกเลย
กินตัวมันใหม่ดีกว่าเว้ย
หืม เก็บขาของพวกคุณดีๆ ไม่งั้น
เราก็ได้แต่ดูกินไม่ได้
คุณจะโดนเหยียบขา
เพราะไอ
ยังไม่สุกป่ะป่ะ
หืม จักมันไม่เลือด
บ่
มันไม่
พอดีเฮิมๆอยู่เปล่า
ว่าที่อยู่ในเตาทำไมมันหอมอ่ะ
พ่อก็เคยบอกมันไม่เลือดคือมันสุกแล้ว
เอาเพิ่มอยู่ กะทิป่ะ
มันก็คือแอบเพิ่มมุม เออ
มันไม่มันร้อน
จะบอกตรงว่ามันแซ่บมาก
อืม
จานบะมี่
กินไอติมเขา
มีแต่ฝาติบเขา
แก้วอะได้อยู่นะ
แก้ว
อืม
แก้วยาสิ บ้าแก้วบ่
แก้วโป๊ก
จะมะกอกเหรอ
แจ่วปลาแดก
ลุงป้าปลาร้านัว
ปิ้งปลา ไอติ่ม โอ้ยฉันหาให้กินข้างเนาะ
ไอติมแซ่บ
กินปลาแดกกินเกลือแล้วมากินไอติมบ้าง
เรียบร้อย
อะไรเรียบร้อย
มองว่างกับบ่มีบ้าง
พุดปูดแล้ว
ติดเขา
ไปฝากละลายบ่เด้อฝากกินปลาดอก
โอ้โอ้
ต้องล้างกินไอติมเบิดทุกคน จกเข่าบ่สิบ่ความบึบเลยบ่ อ๋อ
มันจิบเข้าเฮานะ
เบื้องหลังทีมงาน ไอติมก็มาขายถึงที่เลยนะท่านผู้ชม
เอาไม้ค้ำไอติมไว้
นี่ค่ะ นี่ ทีมงานทีมงาน
เดี๋ยว อันนี้คือนี่โอเค มันย่อย
นั่น
ว้าวเฮอีก
เอาอีก
ทาง
แล้ว
แล้วบอกเฮ้ยอยู่เลยเนาะ
ไหนน่ะตัวใหญ่ทางไหนน่ะ
อืม
เสียงเฮลั่นอีกแล้ว
ห้ามเลยกินข้าวเช้า กินอะไรก็ไปห้ามลูกมา ลูกก็ไม่ได้กินข้าวเช้า ลูกตื่นเต้น ปลาท่านบอกว่าท่านไม่มีเลือดเลยคือสุกแล้ว
ไม่ได้เลยร้อน
สมัยตะกี้พ่อป้าว่า ปิ้งปลาขาวเนี่ยเบิ่งความสุกขึ้นตามันขาว สองกินออกมามันไม่มีเลือดสุกแล้ว
ไม่มีข้าวเหรอ
จะไปดมเจ้า กั้นหายใจเวลากิน แล้วมันข้าวสิกันนี่จะไปดมมันอยู่เว้ย อืมไอติมก็ย่อยบาน
อืม
แล้วยังเราพาไปลงอีบอนี้
อ้าว
บ่อะไรอีก
บอลเปล่า
บ่ลงเตามันก็สิบ่อึดแล้ว
ลูกเราเหรอให้
เดี๋ยวเบิ่งแล้วก็สิซุปพ่อกระเทินอยู่นะ แซ่บคักเขาปลา แม่ยาทำงานลูกไผ่เป็นคนกิน แม่ยาไผ่สิริแม่ยาขอ แม่ยาตึกปลามาให้ลูกไผ่ปิ้งกิน แม่ยาแซ่น้ำจนแหลไปแล้ว
มันปิ่งโต ปิ่งก็ได้
<laughs> ปิ้งก็มีบ่
อืม
ว้า แม่ยาขอยเสียงขนาด คือเบิ้ง แม่ยาขอยน่ะผู้จบผู้ดีเถอะเด้อ ลูกไผ่มาเนี่ย เอาปลามาให้เป็นถุง ลูกไผ่กับ ลูกไผ่กับปิ้งปลากินแซ่บแซ่บ อิ่มท้องแม่ยานั่งกินแซ่น้ำเชียงกับการปิ้งผัก
แม่ แม่ แม่ย่าหาปลาลูกสะใภ้ไหน
แม่ยาหาปลาลำบากลำบน
อืม
ผัวฝากไว้
อืม โอ้จะจะหาแม่ย่าดี
แม่ยาฝากเมียขอยจะเด้อว่าซั่นว่า
ดีได้แบบไหนแบบนี้เนาะ
สุดยอด สบายข่อย ว่าเมื่อก่อนนี่ก็ไปหายากับยาปิ้งปลาไว้ไปขายปลาอยู่ยา หามาได้ก็ไปหาขายปลา กลับมาเฮือนปลาเฮียเบิดลูกไผ่ ลักกินปลาอยู่ในเตาปิ้งไว้ สุดยอด ไม่ไผสู่แม่ยาข่อย แม่ยาดีเด่น ลูกไผ่ก็ ดีเด่นอยู่บ่วะ
ตีน้ำลายไหลตาม
ผัวฝากไว้เบิ่งเมียข่อยเด้อว่ะ บ่ได้เบิ่งซะบ่ได้เบิ่งนิสัยเมียว่ะ แม่ยายังไปรักเบิด แซ่บคัก แซ่บได้ดูกินบ่
กินแล้ว
หืม
กินมาแล้ว
ปิ้งปลาเลยเกลือนัวขนาด
ยังไม่มีสุก
มันสุกแล้วนี่ไข่มันจนเหลืองแล้ว
อืม
มันจะหาประเด็นนะแอง
กินง่ายอยู่ง่าย
ปิ้งบ้านๆบ่ต้องหาความข้าว ข้าวอยู่แล้วแต่ว่าเขากินได้
อืม เอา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 ทางโน้น เออ เขาได้ตัวใหญ่นู่น โอ้โห เสือรีบวิ่งเลย เสือต้องรีบวิ่ง โอ้โห เสือวิ่ง โอ้โห เสือวิ่งแล้ว เสือ เสือแดงวิ่ง โอ้โห โอ้โห ไปแล้ว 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 เปิด โอ้ ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ได้อีกแล้ว โอ้ ยกมาทั้งนี้เลย โอ้ โอ้ นู่นไง นู่นไง หอบใส่เสื้อมาเลยท่านผู้ชม โอ้ <laughs> ไปแล้ว ไปแล้วทีมงานเราฮะ ทีมงานเราไปแล้ว เฮ้ย อืม เนาะ มันหา มันตื่นเต้นอย่างนี้เนาะ <laughs> นี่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 ลงแล้ว ลงแล้ว ภาษาเด้งแล้ว อืม อ่ะ มันมานทุกคน มันมานนะ นี่นะ บรรยากาศ นะ วันนี้เรามาที่วังเยี่ยมนะทุกคน นะ ก็เรียกว่ามา เอ่อ นำภาพบรรยากาศให้ เอฟ ซี ทุกท่านดูในการหาปลานะคะ บรรยากาศครั้งนี้นะคะ เพราะว่านานๆเราก็จะได้มาแบบนี้ครั้งหนึ่งนะคะ เอฟ ซี เนาะ ร้อนมากเลยแล้วตอนนี้ป้าก็กำลังกินข้าวเช้าปิ้งปลา ปิ้งปลาใส่เกลือนะคะ แล้วก็มีแจ่ว นะ นี่บรรยากาศกินข้าวนอกพื้นที่วันนี้นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ